น้ำหลากวันนี้วันจันทร์ที่ 23 กันยายน 2567 นะคะ น้ำเยอะมากๆ หลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องแรงๆ มาหลายวันเลยนะคะทุกคน นี่นะคะมาดูสิคะ เมื่อวานยังเห็นสันฝายอยู่นะคะ แต่วันนี้น้ำทับไปหมดแล้ว แล้วก็หญ้าด้วยนะคะ ที่หนักๆก็คือน้ำนะคะ ตอนนี้เกือบจะล้นฝายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสิคะเห็นไหมคะฝายนิดเดียว ตอนนี้มองไม่เห็นขอบฝายนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 23 นะคะ กันยา 2567 นะคะ น้ำเกือบจะท่วมฝายไปแล้วนะคะ ประตูน้ำระบายน้ำอย่างแรงเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำไหลแรงมากนะคะ น้ำเป็นสีน้ำตาลไหลมานะคะ น้ำหลากไหลมาเต็มอ่างเก็บน้ำเลยนะคะ ทุกคนดูสิคะ ไม่ถึงศอกค่ะนะคะ ที่ยังเหลืออยู่ก็จะเต็มอ่างแล้วนะคะ ทุกคนน้ำไหลมาพร้อมกับฝนตกมาด้วยนะคะ ฝนตกทุกวันตอนเย็นแล้วก็ตอนค่ำคืน วันนี้ก็เช่นกันนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ ฝนก็ตกลงมาเทลงมาเทลงมา ที่มองเห็นมัวๆนั่นก็คือสายฝนนะคะ ทุกคนโอ้โหนะคะ ไหลหลากหมุนมากๆเลยนะคะเดินทางไกลผ่านไปผ่านมาระมัดระวังกันด้วยนะคะสำหรับน้ำหลากปีนี้น้ำค่อนข้างมาแรงมากๆ หลังจากที่ทิ้งช่วงแห้งแล้งไประยะหนึ่งนะคะ พอถึงเดือนกันยาปลายเดือนกันยาฝนตกกระหน่ำลงมาไม่ขาดสายเลยนะคะ ทุกคนดูสิคะบรรยากาศนะคะ ทั้งฝนทั้งลมแล้วก็น้ำก็ไหลหลากมากๆเลย ตรงนี้ไม่มีปลาให้สำหรับชาวประมงแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำไหลแรงมากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่ดูสิคะไหลแรงจริงๆค่ะ ดูสิคะการหมุนการไหลของน้ำอันตรายมากๆเลยเราต้องระมัดระวังกันนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ แล้วก็ฝนก็ตกไม่หยุดตลอดเลยนะคะ ทุกคนดูสิคะสีน้ำก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ ต้องระมัดระวังน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ ทุกคนทางไปทางมาทางผ่านนะคะ ตรงนี้เป็นทางผ่านบ้านนิชาจะไปทำงานนะคะ ก็หวังว่าจะไม่ท่วมถนนนะคะ เพราะว่าถ้าท่วมถนนก็อันตรายเลยนะคะ ทุกคนดูสิคะดูสิคะเห็นไหมคะ ก็เดือนกันยาก็จะเป็นเดือนที่น้ำเยอะเลยจนถึงตุลานะคะสำหรับที่บ้านนิชานะคะแล้วปีนี้ก็มาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วนะคะ น้ำแบบนี้ก็น่ากลัวอยู่นะคะโอ้โหเต็มเลยค่ะเต็มเลยนะคะล้นฝายมาอีกแล้วนะคะ ไม่ถึงศอกนะคะ ก็จะล้นไปเลยนะคะ ทุกคนดูสิคะยิ่งเห็นแล้วก็ยิ่งทั้งสวยงามนะคะ เสียงน้ำตกฟังดูก็สวยงามแต่ก็แอบน่ากลัวอยู่นิดๆนะคะ โอ้โหนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างคะนี่ค่ะนะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะถ้ามองไปก็ดูเหมือนสดชื่นงามตา แต่ว่ามองดีๆก็โอ้นะคะต้องระมัดระวังกันเลยทีเดียวนะคะ ไหลแรงมากๆ แล้วก็น้ำหมุนเวียนด้วยนะคะ ดูสิคะดูสิคะโอ้โหนะคะ ดูดูดูเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ฝนก็ตกแรงลมก็แรงนะคะนิชายืนอยู่บนถนนนะคะ ตรงนี้นะคะถ่ายลงไปนะคะ เห็นชัดเจนนะคะ ว่าน้ำแรงมากๆกระเพื่อมแรงๆเลยนะคะ เสียงน้ำก็แรงด้วยนะคะ ลมก็แรง ฟ้าก็มืดขึ้นมืดขึ้นเลยนะคะ ทุกคนเอาบรรยากาศแบบนี้นะคะมาฝากทุกๆคนเลยทีเดียวนะคะเห็นไหมคะนะคะ น้ำมานะคะมีทั้งปลา มีทั้งลม มีทั้งอากาศที่เย็นสบาย แล้วก็แอบสะพรึงเล็กน้อยนะคะแอบสะพรึงเล็กน้อยนะคะนี่ดูสิคะไหลแรงมากๆเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะไหลแรงไหมคะไหลแรงไหมคะทุกคนโอ้ดูสิคะดูสิคะโอ้ยบรรยากาศนะคะบรรยากาศค่อนข้างที่จะ ถ้าบอกว่าสวยงามก็สวยงาม ถ้าบอกว่าแอบน่ากลัวก็แอบน่ากลัวนะคะทุกคนเราต้องระมัดระวังนะคะเดินทางไกลไปทางไหนหรือลงเรือลงอะไรก็ต้องระมัดระวังกันแล้วนะคะฤดูมรสุมแล้วนะคะเข้ามาแล้วนะคะ ไปไหนไปตรงไหนก็พกร่มพกชูชีพไปด้วยนะคะ ทุกคนลงเรือลงอะไรก็พกชูชีพไปด้วยนะคะ ฟังพยากรณ์อากาศไปด้วยในทุกท้องที่นะคะ ดูสิคะบรรยากาศโอ้โหฝนตกแรงมากๆเลยนะคะ ทุกคนฝนตกแรงมากๆแรงจริง ๆ นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะน้ำก็ไหลหมุนตุ้ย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 แรงเราการเลยทีเดียวนะคะอยากให้ทุกคนได้เห็นสัมผัสบรรยากาศกันสดๆเลยนะคะ วันนี้เลยค่ะ วันจันทร์ที่ 23 กันยายน 2567 นะคะ ทุกคนยามเย็นนะคะ ตอนนี้ก็5โมงครึ่งเกือบ6โมงนะคะบรรยากาศตอนนี้นะคะโอ้โหน้ำแรงมากฝนก็เทเอาเทเอานะคะ ตกมาได้ทุกวันแล้วตอนนี้ฝนก็ตก